ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อะค่ะ พอดีได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสสสค่ะ ให้มาพัฒนา พื้นที่นำร่องในเขตการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เรามาช่วยให้องค์ความรู้เขาแล้วก็มาร่วมนะคะมาร่วมวิจัยโดยใช้พานะคะเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมกับนักวิจัยท้องถิ่นของเราก็คือชุมชนนะคะในการพัฒนาพื้นที่ ในการลดปัญหาเรื่องไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นจากการ เก็บขนขยะเองหรือว่าขยะล้นถังนะคะ เพื่อลดปริมาณขยะอาหารนะคะในเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เพื่อให้ชุมชน สามารถบริหารจัดการขยะได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการขยะ ทั่วไปขยะอินทรีย์ขยะรีไซเคิลและก็ขยะอันตรายอะค่ะซึ่งแล้วแต่ความต้องการของชุมชนเราจะไม่บังคับนะคะอย่างเช่นขยะรีไซเคิลเองเนี่ยชุมชนวัดมหาธาตุต้องการให้เรามาช่วยพาทำธนาคารขยะเพื่อเพิ่มมูลค่า เราก็มาดำเนินการนะคะตามความต้องการของชุมชนพาจัดทำธนาคารขยะพาแต่งตั้งคณะกรรมการเอกสารต่างๆเราก็พาทำนะคะแล้วก็ขยะอินทรีย์นะคะเราก็มีนักวิชาการนะคะในทีมของเราอะค่ะมาช่วยให้ความรู้เรื่องของการทำปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนเองแล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะแล้วก็ขยะทั่วไปเราก็จะให้ความรู้เรื่องของการรวบรวมไปทิ้งที่จุดที่เทศบาลเขากำหนด นะคะส่วนขยะอันตรายเองตอนนี้ก็เราพยายามแก้ไขปัญหาซึ่งมันก็ยังเป็นเรื่องยากเพราะว่า มันเหนือการควบคุมของเราในบางส่วนชุมชนเขามีความรู้เรื่องของการทิ้งขยะอันตรายนะคะ ค่ะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายอะค่ะซึ่งตอนนี้ทางเชื่อว่าทางทุกๆหน่วยงานก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะอันตรายอยู่แล้วอะค่ะ
ธนาคารขยะของวัดมหาธาตุ ก็ได้ริเริ่มมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ทางมหาลัยนครพนม มาเป็น ผู้ขับเคลื่อนโครงการที่นำมาสู่ชาวชุมชนวัดมหาธาตุเมื่อสมัยก่อนเราก็ไม่มีธนาคารขยะแต่เราก็คัดแยกกันอยู่แต่ก็น้อยตามโครงการของเทศบาล ฮะทางมหาลัยจะมาดูแลมาเป็นพี่เลี้ยงให้มาสอนให้แม้กระทั่งทำบัญชี ว่าจะทำยังไงบริหารกันยังไงมีหน้าที่อะไรคณะกรรมการมีมีกี่คนเจ็ดแปดคนก็มีหน้าที่แต่ละคน ฮะเราก็แบ่งแบ่งกันทำงานตอนนี้ก็ ก็เปิดมาได้ปีหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่ ที่ที่สังเกตดูตัวชี้วัดขยะในหน้าปากซอยแต่ละซอยลดลง ลดลงนะขยะที่ขายได้ลดลงไม่มีขยะที่ขายได้ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นพวก กิ่งไม้พวกกิ่งไม้เป็น พวกที่นอนพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นตู้ ที่เขาจะต้องทิ้ง ตอนนี้ทางชุมชนวัดมหาธาตุก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ ประสบความสำเร็จอยู่ประมาณ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านประพันธ์พิมพานนท์ก็ได้นำญาติโยมแล้วก็ชาวชุมชนวัดมหาธาตุมาใช้สถานที่ ในการจัดการขยะแล้วก็ทำกิจกรรมในเรื่องของการจัดการขยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารขยะที่อยู่โซนด้านหลังแล้วก็สถานที่ทำน้ำหมัก ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็สถานที่เก็บใบไม้รวมถึงการจัดการขยะในเรื่องของเศษอาหาร ส่วนในทางวัดมหาธาตุก็มีส่วนร่วมในการเป็นกาวใจ ในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลืออุปกรณ์และก็รวมถึงสถานที่ในการจัดการขยะ
จากขยะที่ล้นส่งกลิ่นเหม็นคราวนี้ก็เริ่มดีขึ้น รถขยะเมื่อก่อนไฟจะมาเราก็เห็นมันล้นข้างๆขยะนะเขามีสามกระป๋องเนี่ย สามถังเนี่ยไม่พอแต่ตอนนั้นเกิดเรามีการคัดแยกกันเลยขยะน้อยลงแล้วก็การส่งกลิ่นเหม็นก็น้อยลงเพราะบางคนก็เริ่มเอาน้ำมาเอาขยะเปียกแยกมาให้แล้วให้เรามาหมักทำปุ๋ยทำน้ำหมักอะไรเนี่ย มันก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็มีรายได้เข้าชุมชน
เนื่องจากว่าเป็นชุมชนเมืองนะคะ การเข้าถึงชุมชนแต่ละครัวเรือนเนี่ยอาจจะยากหน่อย เราก็เริ่มต้นจากคณะกรรมการผู้นำชุมชน แล้วก็ให้คณะกรรมการผู้นำชุมชนอสมเนี่ย ช่วยเราในการให้ความรู้หรือว่านำนำพากลุ่มคนที่อยู่ข้างนอกเข้ามาอบรมกับเรานะคะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนลักษณะน้ำซึมบ่อทรายปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของขยะนะคะก็เป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศเลยนะคะ เหมือนที่ถ้าเกิดเราไปเที่ยวแล้วเราเจอขยะนะคะ ส่งกลิ่นเหม็นเราก็จะไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากจะไปหรือว่าไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของการจัดการขยะมันเป็นเรื่องของจิตสาธารณะนะคะ แต่ว่าพอเราทำแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะที่ที่จะทำให้บ้านตัวเอง บ้านเพื่อนบ้านหรือว่าบ้านชุมชนเราสะอาดนะคะ ซึ่งซึ่งสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็พอนักท่องเที่ยวมาเขาประทับใจเขาก็จะอยากมาอีกนะคะ